สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MIKEi เก้า แล้วก็ช่องน้อยเกมนะครับ
<coughs>
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับ
ใช่ครับ อยู่กับเซียนเกมเหมือนเดิมครับนี่ โอ้โห ฮีโน่เอส เจ็ดร้อย
<laughs>
ของเซียนเกมครับนี่
เชดอันนี้ของเซียนไม้ครับผม
โอ้โหมีไฟส่องรถด้วยทุกคนเลย
นี่ของเซียนไม้คันนี้ครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อตอนกลางวันนี่เองครับคันนี้
นี่ เรามีตู้เบสด้วยครับ
ใส่หมวกยุ่น อ่า
เรามีตู้เบสด้วยครับอืมโคตรสวยบอกเลย
นี่รถใครสวยกว่ากันครับทุกคนเม้นมาหน่อยครับ
อืม
ระหว่างรถน้อยเกมกับรถพี่ไม้ใครสวยกว่ากันครับนี่
อืม บอกเลยว่าคันนี้สวยสุดแล้วครับ
<laughs> วันนี้เราจะไปขนดินนะครับผมทำถนนข้างไซต์งานนะครับ
ใช่แล้ว ไปเดี๋ยวให้พี่ไม้นำทางไปก่อน
น้อยเกมเอาสิบล้อไปนี้จะเข้าได้ไหมนี่เข้าได้อยู่มั้ง
ก็ระดับเซียนแล้วพี่
นี่ระดับเซียนนี่รถรถน้อยเกมมีเกมีไฟด้วยดูรถเรานี่รถเราก็มีครับเป็นไงไฟเลี้ยวก็มีนะนี่นี่เป็นไงสุดยอดครับ
ก็มี
<laughs> ปิดไฟดีกว่า
แต่พี่มีสเต็ป พี่มีสเต็ปไปแบบผมหรือเปล่า
โอ้ไม่มีครับยอม <laughs> วันนี้เรามากันแค่สองคนนะครับทีมงานเราติดธุระหมดเลยนะครับผม
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาเล่นแบบสมจริงนะครับเห็นน้องๆขอมานะครับว่าอยากให้เล่นแบบสมจริงเดี๋ยวจัดให้เลย
เฮ้ยไปขับรถ ก็อมดิดฟันเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นภายในของผมนะครับอันนี้ผมเพิ่งขัดแว็กเกอร์เสร็จนะครับเงาแวบเลยเป็นไง <laughs> รถใหม่ครับรถใหม่ธรรมดา
พี่ไม้แกรักรถครับผมไม่รัก
ใช่แล้วรักรถมากครับผมนี่ส่วนคันที่ติดชุดไฟผมจอดไว้นะครับไม่ได้เอามาวิ่งอันนี้เป็นคันใหม่
ต้องอมดิดฟันนะ มาเถอะ
เดี๋ยวเราไปขึ้นดินก่อนไปขึ้นดินที่อ่าลานหินนะครับ
ฮะ ที่ดินที่ลานหิน
ใช่แล้วครับลานหิน
<chuckles> เป็นไปได้ยังไงครับ
ไม่มัน มันมันมีมันมีหินด้วยมันมีดินมีหินด้วยไงเขาเรียกเขาเรียกว่าลานหินอ่า <laughs>
อ๋อ นี่ที่ผมเปิดคลิปนี่เหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหทางลงโคตรชันนี่ครับเราจะมาขึ้นดินตรงนี้นะอู้โดดโดด
รถโคตรเท่อะบอกเลยรถเรารถเรารถไม่แข่งนะครับ
โอ้โหโดดว่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้ถ่ายรูปครับทุกคน ว่าจะทำ ว่าจะแต่งยุ่น แต่ไม่ยุ่นเท่าไหร่นะ ต้องไปหาหัวยุ่นในที่เขาแจกฟรีมา
นี่มาแล้วครับน้อยเกมเดี๋ยวเราจะไปถมทางข้างๆสายงานนะครับพอดีมันเป็นทางแบบว่ามันเละๆอ่ะเขาจ้างเรานะครับเอ๊ะมีแต่สามชาติด้วยน้อยเกม
พี่รอผมก่อนเนี่ยมันตรงไหนผมยังไม่รู้ทางเลยพี่
ได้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  ได้เลยได้เลยนี่เดี๋ยวเรามาชมความงามของรถเราก่อนนะครับโอ้โหมันสวยจริงๆเลย
โคตรอวยอ่ะทุกคนดูดิ
<laughs> เอ้า ทุกคนดูดิมันสวยจริงนะ พูดตามความจริงนะเนี่ย อย่างรออ่ะ เนี่ย
อ๋อผมขนทรายนี่เอ้าช่างเถอะไม่เป็นไรทรายกับดินของคู่กันอยู่แล้วพี่เนาะ
ฮะ
ทรายกับดินมันของคู่กันอยู่แล้ว
ตัวทีอ่ะ มัน มันเป็นตัวทีอ่ะเกม
ผมลืม <laughs> ผมลืมเนี่ย
<laughs> มา
อ่ะ
พร้อมยัง พร้อมยัง เนี่ย ตรงเนี้ย มิน มันเป็นลานหินเลยนะทุกคนเนี่ย ลานหิน ลานดิน เต็มไปหมดเลย เฮ้ย นึกว่าจะขึ้นไม่ได้ซะละ
ไม่เป็นรถเรา ระดับรถเราเราไม่ต้องกลัวว่าขึ้นไม่รอดครับขึ้นไหวแล้ว
โอ้ โดด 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 โดด
ตัวปิดก่อน
นี่ เลี้ยวตรงนี้นะเกม เลี้ยวซ้ายตรงข้างๆซ้ายงานตรงนี้นะ นี่ นี่ นี่
เอาพี่
ดูดิ ทุกคน ทางโคตรขี้เหร่อะ
ไหวนี่รถเรานี่
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย เอาฝั่งไหนก่อนดี เดี๋ยวนะพี่ดูก่อน เอ่อ เดี๋ยวเราเทฝั่งหมู่บ้านก่อนนะ เดี๋ยวพี่ถอยไปเทก่อนนะเกมนี่ เดี๋ยวเกมจอดรอพี่ก่อนนะ
พี่ไฟเลี้ยวพี่ค้างอะพี่
ฮะ
พี่เปิดไฟเลี้ยวพี่เปิดไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งเดียวอะแต่ไม่ได้
เออ ลืมปิดลืมปิด ลืมปิดไฟเลี้ยว
เออ หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย ไปเทด้านหน้านี้แล้วกัน เฮ้ย
นี
หลีก่ทางหน่อยรถกำลังถอย เอาส่งให้ลูกค้าคนนี้ด้วย
นี่ แล้วเราก็เทลากยาวมาครับ นี่ เดี๋ยวเขาเอารถมาดันเองแหละนะครับผม <laughs> นะน้อยเกมไปเทไหนแล้ว อ๋อ นู่น
โอ้เป็นทรายพี่
อ๋อ เป็นทราย อ๋อ ทราย น้อยเกมเขาบรรทุกทรายมานะครับ เขาเอาไปเทอีกที่หนึ่งลืมไป
ทราย เออ
ไปเราไปวิ่งต่อ
เขาเอาทราย แล้วเราเทเยอะกว่า
ไปขนดินต่อครับ
เที่ยวเดียวนี่คือ อิ่มเลยนะเนี่ย
ใส่มาเต็มคันเลยใช่ไหม
เต็มลำ
โอ้รถเราโคตรแรงทุกคน
แต่เรากลับไปขึ้น
นี่รถเรามีเครื่องเสียงด้วยนะ <laughs> จะทำโดยช่างเกมนะครับ เครื่องเสียง
แบบเกมครับ เฮ้ย โอ้โหไปผมจะเปิดทีสองทั้งแมป ตายตายตาย
สะท้อนทั้งแมปเลยไง
ถ้าคนถ้าคนเครื่องแหลกมาเล่นด้วยนะโอ้ไม่เหลือตอนตอนกลางคืนตอนเย็นตอนกลางคืนนะผมว่าไม่เหลือ เฮ้ย
<laughs> นี่ตัวทีนะเกมที่ขึ้นต้นด้วยตัวที
โอเคครับ
นี่ วิ่งกันต่อยาวๆเลยครับผม
โอ้ย
เรียบร้อยมาไวไปไวครับ มาไวไปไวรีบทำเที่ยวครับนะ
เวลา
โอ้ยดูทางขึ้นดิ
ที่ไม่บรรทุกน้อยอ่ะ
ทางขึ้นอย่างชันอ่ะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนโค้ดใหม่ให้หกล้อขนสักหนึ่งสักแสนห้าครับ ขึ้นดินนานๆเลย แล้ว
อู้โดดโดดคอสะพาน เกือบไปแล้ว
พี่ไม้เขาถึงสะพานแล้วอ่ะ
เกือบโดดคอสะพานอ่ะเมื่อกี้ <laughs>
เขาเลี้ยวเขาเลี้ยวโค้งเลี้ยวพ้นนะครับแต่เราเลี้ยวไม่พ้นอ่ะ
ทางเข้าหน้างานยังโหดอ่ะ รู้สึกว่าพูดไทยนี่คือลิ้นพี่จะพันอย่างเดียวเลยอ่ะ พูดแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ยังไงไม่รู้
อยากเอาอย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่
ใช่
โอ้โคตรแรงอ่ะ
โอ้โห โคตรเกลียดเลยไอเสียงถอยนี่
แค่ถอยละ
เราสามารถเอาออกได้ไหมนี่
แก้ไม่เป็น ใช่
เฮ้ยเรียบร้อยครับ
ต้องไปก่อนพี่
ได้เลยครับ ได้เลยได้เลย นี่รถน้อยเกมนะครับผม กำลังถอยรถคันใหม่ของเขานะครับ โอ้ต้นไม้ครับลูกพี่ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว นี่รถน้อยเกมมีไฟสวยด้วยนะครับ โอ้ยเปิดไฟทีนี้สว่างทั้งแมป
ครับพี่ไปก่อนเลย
โอ้โห โคตรเกลียดเลย เสียงถอยเนี่ย
อ๋อไปโดนจบครับ
เอ้ยเราขนอีกไม่กี่เที่ยวก็เทเสร็จแล้วนี่ถนนเนี่ย
ใช่
เราเทลากยาวเนาะ
ใช่ครับพี่ลากยาวเลยเดี๋ยวเวลารถไถมามันจะ ได้หมดละ อ่ะเราไปเอาดินกันผมว่าอีกเที่ยวเดียวผมว่ารถผมน่าจะเสร็จแล้วแหละ
นะ
เที่ยวเดียวรถผมน่าจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไอ้ตรงข้างๆตึกอ่ะเดี๋ยวพี่เทลากยาวออกมาเลย
ไปยาว ได้พี่ เพราะว่าผมตอนนี้ผมต้องลงไปอีกทางเพราะว่าคนโอนเทคผมมันเทยาวมากเทเลยโคตรยาว ไปน่าจะรีบเสร็จ
โอ้น้อยเกมน้อยเกมเอาเอาไปแล้วไปแล้ว ไม่แผ่วจริงๆเลยคนนี้
โอ้โหรถแรง
<laughs> รีบหลบทางให้เขาก่อน รถแรง ผมมากับรถแรงส่วนเธอมากับเรือสีแดง
เอฟเจเอฟสีแดงหยอก เธอรู้ไหม อ่าไปไหมลาเดี๋ยวให้บีบแฟน
นี่
Let's go out out ระวังเรื่องพาผู้หญิงแทน พาเรื่องซุปเปอร์แมน I'm a fuck you very nice ไป ตันไม่ทันแล้ว
รถเราต่อพ่วงได้ด้วยนะทุกคนนี่แต่ว่าเราไม่มีพ่วง
รถที่พ่วงมันเป็นชมพู
อ๋อพ่วงเป็นสีชมพู
ที่พี่ไปกดตั้งไปลงสีแดง พ่วงแล้วเราก็เซฟไว้ก่อนแล้วเราก็พับสีเอาที่หลังก็ได้ รถก็แรง ที่เข้าทางเดิมใช่ไหมพี่
ใช่พี่กำลังจะกลับรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเกมเกมจอดรอทางเข้าก่อนนะ เอาเกมไปนู่นเหรอ
ไม่พี่ มาทางนี้พี่
อ๋อ
ก็มันปาดยาวเลยคลองแล้ว
พี่ต้องปาดออกมาไม่รู้ว่าจะสุดหรือเปล่านะ
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
หรือจะเอาตรงนู้นให้เสร็จก่อน
ตรงนี้ลำเดียวน่าเสร็จอยู่แล้ว
เสร็จไหมลำเดียว
เฮ้ย หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
ถ้าถ้าไม่เสร็จเดี๋ยวพี่ไปเสริม เดี๋ยวเราไปดูน้อยเกมก่อนนะครับว่าเขาเทเสร็จหรือเปล่าตรงนู้นถ้าไม่เสร็จเดี๋ยวเราเอาไปเทเสริม
เพราะว่าน่าจะต้องมาอีกลำ
เอ้ยรถหกล้อพี่ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง ถ้าเกมลากยาวไปจากตรงนี้ นี่ลากยาวไปเลยเออนั่นแหละวิ่งยาวไปเลย เอ้ยนั่นแหละ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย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  ไปเลยไปเลย สวยไปเลยไปเลยไปเลย ไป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 
ถึงถนนแล้ว
ไปเลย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 ไปอีกไปอีกไปอีก อีกอีกอีกไปอีกยังเหลืออยู่ไปอีกไปอีก สุดพอดี เอ๊ะสุดพอดี ของเราก็เดี๋ยวจัดตรงนั้นเลย
โอ้โห ไปเราไปดูพี่ไม้ครับ โอ้ยวนดูไป
นี่
พี่สุดไหมพี่
ฮะ
เฮ้ย
ของพี่จะทันไหม
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
นี่ไงครับพี่เดี๋ยวเทลากจากตรงนี้ไป
ที่จะหมด ไม่ ไม่มาละโอเมก้า
นี่
โอ้ย พี่เหมือนมากเลยเหรอพี่
<laughs> สุดพอดี <laughs> สุดยอด นี่จบงานปะเรากลับบ้านกัน
โอเค
กลับบ้านกลับบ้าน
โอเคครับทุกคนเราแข่งกับสิบล้อครับสิบล้อตามเราไม่ทันหรอก เราแรงกว่า โอ้โคตรหล่อ รถเซียนเกมอะครับ
แหมรถเสกเกมของพี่วิ่งได้เก้าสิบเองนี่ <laughs> วิ่งได้โคตรช้าเลย
ไป
เนี่ยสุดละ
ร้อยสามร้อยสิบสี่ โอ้ยมดมันมาไต่ที่จอเพื่ออะไรเนี่ยในจอมีเพื่ออะไรให้ไต่เนี่ยฮะ มด
มีพวกเศษขนมหรือเปล่ามันถึงเข้าไปใจ
โต๊ะผมมันเนี่ยมีพี่เดี๋ยวขนมแล้วผมก็ไปทำความสะอาดเอง
นั่นไง <laughs> ว่าละ ไม่ต้องถามเลยว่ามดมาจากไหน
โอ้เจ็บหนักเลยนะแล้วมันก็มากันเรื่อยๆนะพี่ผมทำความสะอาดแล้วนะ
<laughs>
ไป มาละ
เดี๋ยวรอพี่ก่อนเด้อรอพี่ก่อน
ถอยเข้า เตรียมเข้า เอา
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
อ่าพี่ไม้มาแล้ว เตรียมล้างพี่เตรียมล้าง เตรียมล้างนะทุกคนเดี๋ยว
ฮะ
แจ่มเลย สวยๆผมอยากผมอยากถ่ายใน โอ บี เอส มากเลยเพราะว่าฟิลเตอร์ภาพตอนนี้มันสวยมากเลยภาพใน โอ บี เอส อะ
นี่เรียบร้อยครับจบงานครับสำหรับวันนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม
อ่า
สวัสดีครับ
พี่โอเคครับ